ฮะ ไปไหนมาวะไอ้โว้วะ ไปเที่ยวมาเหรอ เออ
กินยาฉีดยายัง
ดีละดีขึ้นละ ใช่ มึงจะไปเที่ยวไหน ฮะ มึงจะไปเที่ยวไหนโว้ ไป
ถึงยัง
ไม่รู้นะ
ไป
ไป
เหยื่อหมดไอ้อาหารเหล็กหมดแล้วนะไป
มึงจะไปไหนเนี่ย ฮะ มึงจะไปเที่ยววะ
จะเพิ่งนู่น
ฮะ ไป
ไปเดินกลับบ้าน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแจงเนี่ยเดี๋ยว
อุ้ย
เฮ้ยมันไปอยู่ไหนมาเนี่ยเห็น
จะโดนถีบมึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปทางดีกว่า น้อง
<laughs> หมามันชอบเห่า หมามันเห่า ใช่ค่ะ คุณพ่อเขาขี่ม้า คุณพ่อเขาขี่ม้าเขา ม้าทรงของคุณพ่อ ม้าทรงของคุณพ่อค่ะ ไป ม้าทรงของคุณพ่อไปแล้วกลับไปแล้วนู่น กลับไปแล้ว กลับไปแล้ว เดินทางกลับไปแล้ว ดินดีมาก ขอบคุณค่ะ ดินดีน้ำดี ทุกอย่างดี ดินดีน้ำดีคนดี โอ้ เดินแล้วก็ได้อันนี้นิดนึง ได้ออกกำลัง มีความแบบแช่มชื่นหรือไทย แช่มชื่นหรือดี เอาโทรศัพท์ไปไว้ไหนกันเนี่ย เดี๋ยวต้องไปซื้อหาปุ๋ยมาใส่บ้างแหละ หาปุ๋ย ที่นี่เป็นสวนยางไหมเป็นสวนยางค่ะตรงเนี้ยแต่ก่อนก็เป็นสวนยางหมดเลย ตรงเนี้ยแต่ก่อนเป็นสวนยางแต่ว่าที่ดั้งเดิมไม่ใช่สวนยางค่ะที่ดั้งเดิมจะเป็น บริเวณแถวนี้จะเป็นเอ่อทุ่งนา เป็นทุ่งนาเก่าค่ะเป็นนาหมดเลย แล้วก็ตอนหลังก็พอหมดยุคทำนาแล้วมันไม่มีคนทำนา คนแก่คนเฒ่าล้มหายตายจากกันไปก็คนรุ่นใหม่มาก็ เขาก็ไม่ได้สืบทอด ไม่ได้ทำนาไม่มีทุนทำนาทำอะไรเขาก็เลิกทำเขาก็ปล่อยให้มันเป็นนาล้างไป เป็นนาล้างเป็นที่ล้าง แล้วก็ตอนหลังก็ ยางมันน่าจะราคาแพงอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะ มีช่วงที่ยางราคาแพงเขาก็เลย ปลูกยางกันอะไรกัน มาปลูกยางกันอะไรกัน อืม นั่นแหละ ว่ากันไป รั้วเหล็กสิคะ รั้วเหล็กสิคะทำเยอะขนาดนี้ทำรั้วไม้ทำไปทำไมทำแล้วก็ต้องทำใหม่ ไปทำรั้วไม้ทำไม่ได้หรอคะรั้วไม้มันจะไปมั่นคงไง ต้องรั้วเหล็กสิเหล็กกาวไนท์นี่ ไปทำรั้วไม้ก็เสร็จสิ ทำเยอะขนาดนี้ไปทำรั้วไม้ก็พอดี รั้วไม้ไม้มันไม่ทนหรอกค่ะโดนฝนโดนลมแป๊บเดียวมันก็พังแล้ว มันจะไปกันอะไรได้ ไม่มีความทน ต้องเป็นเหล็ก เหล็กนี่แหละดี เหล็กนี่แหละดีทนดี ทนดีทนทานดี นะสีขาว สีขาวสบายตาดี สีขาวสบายตาดี ทำเลยค่ะเด็กทนดี คนนี้ก็เหล็กทั้งนั้นเลยเนี่ย เนี่ย เหล็กทั้งนั้นเนี่ย ทนดี อันนี้ทำไว้สำหรับสำหรับอันนี้โดยเฉพาะเลย อืม อืม ฝนตก ฝนตกค่ะสีน้ำเลยขุ่นคักเลยทีนี้ สีน้ำเลยขุ่นเลย น้ำกลายเป็นสีโกโก้คันเนี่ยทุกคนแดดจะมาละได้แดดแสงสุดท้ายละของวันหกโมง แดดส่องส่องแบบเบาๆ แดดส่องแบบเบาๆแดดส่องแบบเบาๆแดดลงแบบเบาๆแดดอย่างเงี้ยดีนะแดดตอนเย็นๆอย่างเงี้ย แดดตอนเย็นกับแดดตอนเช้าอะดีแดดตอนบ่ายไม่ดีแดดตอนเที่ยงไม่ดี ไม่เห็นเต่าเลยเมื่อกี้มันขึ้นมาแล้วค่ะมันขึ้นมากินอาหารละ มันขึ้นมากินอาหารละมันลงไปแล้ว เอ๊ะดิฉันเอาไม้ไปไว้ไหนวะเมื่อกี้ดิฉันถือไม้มา อันหนึ่ง นี่เอาขยะไปทิ้งแล้วรอบหนึ่ง ดีนะขนขยะไปทิ้งให้ละหนึ่งรอบ อืม ไม่รู้เอาไปทิ้งที่ไหนไม่รู้ ดีไป โล่งไป ที่บ้านมีคนกวาดหรือยังคะยังค่ะ ยังค่ะ ตอนนี้ยังค่ะ ตอนนี้ยังค่ะ อึ๊บ ฮึบ นี่ โอ้หลังใหญ่มาก ไม่ใหญ่ค่ะหลังนิดเดียว หลังนิดเดียว นี่ แบบนี้ เดี๋ยวเดือนหน้าจะได้เห็นฉาบเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเดือนหน้า เดือนหน้าจะได้เห็นตอนที่ฉาบเรียบร้อย อะไรเรียบร้อย เดี๋ยวนี้ก็เห็นโครงมันไปก่อนนะคะดูโครงมันไปก่อน ดูโครงมันไปก่อน เดี๋ยวเดือนหน้าได้เห็นได้เห็นแบบ แบบฉาบแล้วเรียบร้อย เออ รู้สึกคอเบาขึ้น ทุกคน รู้สึกคอเบาขึ้นอ่ะ เมื่อกี้แบบตอนเดินตอนแรกๆนี่คือแบบโอ้โหหนักคอมาก เฮ้ยตอนนี้ตอนนี้รู้สึกแบบเบาคอขึ้นแฮะ รู้สึกเบาคออ่ะ รู้สึกเบาคอขึ้น บ้านสวยมากค่ะ ฉาบแล้วคงสวย น่าดู อีตัวนี้มันเฝ้าอยู่ประจำค่ะอีตัวนี้มันเฝ้าอยู่นี่แหละมันเฝ้าตั้งแต่ มันเป็นหมาเด็กแล้วแต่มันมาอยู่จนมันโตแล้วเนี่ย ฮะ เอ็ม เอ มึงชื่ออะไร เอ็ม เอ กูจำชื่อมึงไม่ได้อีกอันนี้นะ เอ้ยมึงชื่ออะไรดิ หืม จำชื่อมึงไม่ได้ป่ะ ชื่ออีอะไรวะ หืมมึงชื่ออีอะไรนะ ฮะมึงจำชื่อตัวเองได้ไหม มีคนบอกมีคนบอกชื่อมาลี มึงชื่อมาลีเหรอ มึงชื่อมาลีเหรอ มึงชื่อมาลีไหม อืม มึงชื่อมาลีเหรอ <laughs> มึงชื่อมาลีเหรอ มันชื่ออีมอมมันชื่ออีมอมค่ะ เขาตั้งชื่อมันว่าอีมอม ตั้งชื่อมันว่าอีมอม หน้ามันจะมอมมอมนิดนึง หน้ามันจะมอมมอมนิดนึง ไม่ได้เลี้ยงค่ะ มันเป็นหมามันเป็นหมาที่เขาเอาเก็บเก็บมาไว้ เก็บมาเลี้ยงมันเป็นหมาถูกโดนทิ้ง มันเป็นหมาที่มันโดนทิ้งแล้วเขาเก็บมาเลี้ยง อยู่บ้านหลังนู้นแล้วตอนหลังมันมาติดอยู่นี่ มันติดพ่อมั้ยพ่อเขาน่าจะให้ข้าวมันกิน พ่อเขาให้ข้าวให้อะไรมันกินมันก็เลย มันก็เลยอยู่ที่บ้านดิฉันตั้งแต่ยังไม่ได้สร้างอะไรตั้งแต่ยังเป็นที่โล่งๆเฉยๆอ่ะ มันมาอยู่เนี่ยตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นที่โล่งๆอยู่เลย ใช่ก็ให้ให้มันเฝ้าบ้านไปค่ะ ให้มันเฝ้าบ้านไปตอนนี้หน้าที่มันก็คือเฝ้าบ้านไป ทำมีหน้าที่สำหรับเฝ้าบ้าน ใช่นี่ไงเสาไฟ นี่ไงเสาไฟ เห็นบอกเห็นเสาไฟไหม มีคนบอกเสาไฟอยู่หน้าบ้านต้องรื้อออกนะมาจ่ายเงินให้ด้วยค่ะเพราะว่าติดต่อช่างไฟฟ้าแล้วค่ะคุณเจคุณแม่สตางค์ คุณแม่สตางค์เอาตังค์มาจ่ายด้วยค่ะ หลายหมื่นอยู่ หลายหมื่นอยู่นะคะเอาตังค์มาจ่ายให้ด้วย หลายหมื่นอยู่ค่ะ ติดต่อไปแล้วนี่ยังไม่มายังไม่มาย้ายเลยเนี่ยติดต่อไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยสองทีแรกจะย้ายเสาเดียวนะแล้วดูอะชีวิตอะเหมือนอะไร เหมือนอะไรก็ไม่รู้นะที่ฉันอะ อ่ะพอจะขายของ พอจะขายของพอจะเก็บตังค์ อ่ะทำนู่นทำนี่อ่ะมีเรื่องให้เสียตังค์อีกแล้วที่แรกจะย้ายเสาย้ายเสาเดียวใช่ไหม อ่ะซื้อที่ใหม่เสานู้นก็ต้องย้ายเสานู้นด้วยเพราะว่า เพราะว่าสองสองที่ที่ซื้อเสาอยู่ตรงกลางพอดีเลย เนี่ยอ่ะดูอันนี้ก็อยู่กลาง อันนู้นก็อยู่กลางแล้วก็ต้องย้ายย้ายเสานี้แล้วก็ต้องย้ายเสานู้นโอ้ย เหนื่อยสรุปก็คือมีเรื่องให้เสียตังค์ไม่หยุด นะ อืม ต้องย้ายสองเสานี้ค่ะนี่ทำเรื่องย้ายสองเสานี้ ทำเรื่องย้ายสองเสานี้ ทำเรื่องไปแล้วค่ะรอเขามาย้ายอย่างเดียว ทำเรื่องไปแล้วทำเรื่องไปแล้ว รอแค่เขามาย้ายให้ค่ะ จริง แล้วก็อุตส่าห์เก็บตังค์ไว้นะที่แรกก็คิดว่าเออเดี๋ยวทำโรงงานทำคาเฟ่อะไรก็ ก็ ตังก็น่าจะพอดีพอดีเอ้า อยู่ดีๆเขาประกาศขายที่เฉยเอ้าต้องซื้ออีก อืมไอเรื่องที่ไม่คิดว่าจะเสียตังก็ต้องได้เสีย อืมก็นั่นแหละ ก็นั่นแหละค่ะช่างมันเถอะ ก็นั่นแหละค่ะ ช่างมันเถอะ ย้ายเสาเท่าไหร่น่าจะหลายหมื่นอยู่นะคะ น่าจะหลายบาทอยู่ น่าจะหลายบาทอยู่ เพราะเราต้องออกเองอะค่าเสาค่าอะไรอะเราต้องออกเองนะ โอ้ฝนจะตกอีกแล้ว วันนี้เอารถแม่มาเพราะว่าแม่ไม่อยู่ ไอ้ขาวค่ะ เอารถแม่มาเพราะว่าแม่ไปกทม นี่ ก็เลยเอารถ อันนี้มาขี่ ขี่เพลินขี่ดี ใช่ ขับง่ายนะคะขับง่ายมาก ขับสนุกด้วย ทำความเร็วได้ในระดับหนึ่ง โน่นมีมีเหยี่ยวด้วยทุกคนเห็นไหมนี่บ้านดิฉันเนอะเห็นเหยี่ยวไหม มีเหยี่ยวด้วยนะ นะ มีเหยี่ยวด้วยมีเหยี่ยวแดงด้วย มีเหยี่ยวแดงด้วย แต่ราคาไม่น่ารักนะราคาตั้งเท่าไหร่เนี่ยสามหมื่น สองหมื่นหรือสามหมื่นว่าสามหมื่นเปล่าจำไม่ได้ละ แต่ราคาไม่น่ารักเลยนะราคาเอาเรื่องอยู่นะ เกือบซื้อมอเตอร์ไซค์ได้คันหนึ่งอยู่นะ รถไฟฟ้า ราคาไม่น่ารักนะคะ ราคาเอาเรื่องอยู่นะ อากาศวิวดี แต่มันเป็นตัวใหม่เลยอ่ะ มันเป็นตัวใหม่ของเขา แล้วก็ขี่ง่ายดี บ้านหรือวังบ้านค่ะ บ้าน บ้านกระเทยมันก็ต้อง มีความ หรูหรานิดนึง เน้นพื้นที่ใช้สอยค่ะ เน้นพื้นที่ใช้สอยเยอะๆ บ้านกระเทยมันต้องพื้นที่ใช้สอยมันต้องเยอะๆ